สวัสดีครับสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชายออนทัวร์ กับวันนี้ก็ถือโอกาสมา พูดเล่าเกี่ยวกับความรู้สึกของ ความเป็นยูทูบเบอร์ ก็ผมเองก็ทำมา เกือบจะครบปีแล้วนะครับก็ ในการต้อนรับจากบรรดาเพื่อนๆก็วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับการที่ว่าการเป็นยูทูบเบอร์นั้น การจะมีการตอบรับก็ต้องมีผ่านกฎกติกาของ YouTube ก็กระผมเองก็ได้ โอกาส ได้รับการ ตอบรับจากทาง YouTube แล้วก็ ผ่านกฎ ผู้ติดตามและชั่วโมงก็ได้ครบแล้วแล้วก็ได้ขอพินรหัสพินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รหัสพิน รอมาเกือบ สามเดือนเต็มนะครับ ก็หลายๆยูทูบเบอร์ก็นั่นแหละ การที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้ก็ต้องมีการผ่านกฎกติกาของ YouTube ของ เอ ไอ ก็ได้ผ่านกฎกติกาเป็นที่เรียบร้อยหลายๆยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ตั้งตารอคอยกับรหัสพินก็ถือว่าถือว่า ผ่าน ผสมสำเร็จกันแล้วนะครับถ้าได้รับรหัสพิน ก็ถือว่าผ่านกฎกติกาครบ ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับว่าจะทำวิดีโอ มาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ดูทาง เอฟ ซี ผู้ติดตาม จะมีมากน้อยขนาดไหน จะขึ้นอยู่ที่กับเราแล้วนะครับถ้าผ่านกฎแล้ว หวังว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายคงจะร่วมยินดีกับผมนะครับก็รหัสพินก็มาถึงเมื่อวานก่อน มาถึงที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับส่งไปทางนู้น ส่วนกระผมเองก็ทำงานอยู่กรุงเทพ ก็กว่าจะได้ก็ขอสองรอบเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรผมก็รอมานานเกือบสามเดือน ก็มาแล้วนะครับผ่านกฎเรียบร้อย กรอกรหัสเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือก็เราก็จะ ทำวิดีโอยังไงให้เพื่อนๆได้ชมและมีรายได้ เพิ่มขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เป็นร่วมยินดีกับ ผ่านกฎกติกาของ YouTube แล้ว รวมไปถึงกรณีที่ผมทำ YouTube มาก็ คอนเทนต์ต่างๆคุยกับเรื่องราวของนักร้องศิลปิน ก็ หนึ่งในสองนั้นก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเริ่มต้นจาก เล่าข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งจากร้อยสองร้อยมาเป็นพันมาเรื่อยๆหลักพัน เกือบหลักหมื่นก็มีไปเรื่อยๆแล้วก็อีกคนหนึ่งก็น้องปลายฟ้า ระเบียบวาทะศิลป์ก็ ช่วงนั้นช่วงน้องปลายฟ้ามีราม่า เกี่ยวกับ การอยู่กับสาวน้อย ไม่ได้อยู่กับสาวน้อย โดนเทก็ว่างั้นเถอะ ก็ช่วงนั้นก็มารับช่วงต่อ คุยเรื่องราวกับน้องปลายฟ้า ก็ ยอดวิวยอดแชร์ก็ เยอะ จนถึงแปดหมื่นก็มีนะครับหลักหมื่นแปดหมื่นก็มี จนทำให้ YouTube ทาง YouTube ได้การตอบรับผ่านกฎกติกา ผมเองก็ขอบคุณสองศิลปินนี้ด้วยนะครับที่ให้โอกาสทำเกี่ยวกับ เรื่องราวดราม่าต่างๆการเป็นนักร้องซึ่งสองคนนี้ก็ เป็นนักร้องวัยรุ่น รุ่นใหม่ ก็ความท้าทายของเป็นศิลปินนักร้องหมอลำก็ ท้าทายตามไปด้วยเพราะว่าอายุยังน้อยทั้งสองคน สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนั้นผมเริ่มต้นทำมาก็ช่วง สงกรานต์ ปีที่แล้วนะครับก็ได้การตอบรับเกือบหมื่น ยอดวิวก็ถือว่าประสบสำเร็จกับ สำเร็จกับยูทูบเบอร์หน้าใหม่ คือคลำทางมาก็โดดเดี่ยวเดียวดายทำผิดทำถูก โดนแดงโดนไหลโดนเหลืองอะไรบ้างก็ ถือว่าผ่านมาได้ถือว่าขอบคุณทั้ง นักร้องทั้งสองศิลปินนี้ หวังว่าเพื่อนๆทาง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องปลายฟ้าคงจะติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามจะทำคอนเทนต์ต่างๆมาฝากเพื่อนๆ ที่ดู YouTube ทางช่องสมชายออนทัวร์นี้ก็ก็อยากให้ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับฝากกฎกติกาแล้ว ผมเองคงไม่ทิ้งแน่นอนนะครับก็พยายามหาคอนเทนต์ หรือไม่ก็ออกเดินทางไปเที่ยวตามจุดต่างๆที่ พอมีคอนเทนต์ ก็ช่วงนี้ยังลำบากเกี่ยวกับการทำงานก็จะหาเวลาไปนั้นก็คงจะยากหน่อย หวังว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี คงจะเข้าใจในการ ทำงานของผมนะครับ สุดท้ายนี้จริงๆขอบคุณ บรรดา เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งและ เอฟ ซี น้องปลายฟ้าที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ชีวิตนี้จะไม่ลืมพระคุณเลยทีเดียวนะครับกับการทำคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง และน้องปลายฟ้า ก็จะมีมาเรื่อยๆอนาคตต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องปลายฟ้า มีโอกาสก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับกับเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆเพื่อจะมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องปลายฟ้า ผมเองก็ ชื่นชมเด็กสองคนนี้ที่ สามารถการร้องการรำก็ ถือว่าสุดยอด รวมถึงติดตามชีวิต ความเป็นอยู่ของทั้งสองคนนี้นะครับว่าจะมีอะไรมาฝาก ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ฟังได้ดูได้ชมกันนะครับ หวังว่าคงจะไม่ลืมกันนะครับกับช่องสมชายออนทัวร์เริ่มต้น บันไดที่สองแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีอะไรมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ความเคลื่อนไหวนักร้องทั้งสองคนนี้ก็ คอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงต่างๆ โดยเฉพาะช่วงนี้คอนเสิร์ตทั้งสองคนก็จะแน่น ข่าวคราวอาจจะน้อย สุดท้ายนี้จริงๆก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องสมชายออนทัวร์เป็นช่องเล็กๆช่องเริ่มต้นใหม่ ผู้ติดตามหลัก สามพัน ขอกราบขอบคุณ ทุกคนด้วยนะครับสุดท้ายนี้จริงๆขอกราบขอบพระคุณ น้องอุ๋งอิ๋งและน้องปลายฟ้าด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากด้วยนะครับช่องสมชายออนทัวร์สวัสดีนะครับ